ฮัลโหลครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมในวันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมลีโอช่องสคูปอีกแล้วนะแล้วก็วันนี้เราก็มาอยู่กับ niti_ohm อีกแล้วนะครับผม
ต้องครับผมคุณรถสีอะไร
ผมเป็นรถสีขาวครับผมเป็นเอ่อโตโยโตโยต้าซูเปอร์ เอ็ม เค สี่ นะครับผมนี่
อ่า Mark สี่นะครับ
ใช่ครับ Mark สี่ครับผมนี่ตอนนี้เราอยู่กันที่เอ่อ map ขึ้นเขาที่ญี่ปุ่นนะฮะนี่
ใช่ map แห่งหนึ่งนะครับผม
ใช่ครับแล้วตอนนี้คุณ niti_ohm มากับรถอะไรครับเนี่ย
เออผมมากับมิตซูบิชิครับ
อ่าเนี่ยผมกำลัง drift โชว์อยู่เนี่ยผมกำลัง drift โชว์สาวอยู่เนี่ย
อ่า คุณคุณอย่าไปโชว์สาวเอ้าคุณตก
แป๊บนึง
map แล้ว มาคุณมาแข่ง
ตกเขาตกเขา
แข่งแข่งกับผมมา
มามามา อ๋อคือเนี่ยจากที่ผมดูนะมันจะมีซูเปอร์แดงเป็นซูเปอร์ที่ยังไม่จูนนะส่วนซูเปอร์ขาวจะเป็นซูเปอร์จูนแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวมาดูกันใช่คันนี้ก็แบบแต่งทำนั่นทำนี่มาแล้วเนาะโอเคมาลองดูนะครับกด F แล้วก็กดตัว P นะครับปลดเบรกโอเคไป
อ่า โอเคได้ อ่า
ดูกันนะฮะ
โอเค ไป
นี่ครับมา
แข่งกับผมมา
อันนี้เราการที่เรามา drift drift แบบนี้หรือแบบมาเบิ้ลแบบนี้เราโชว์ใครครับเราโชว์ใคร
โชว์สาวครับสาวใน Tinder ไป
สาวไหนไหน <laughs> โอเค
คุณมาแข่งผมมา
ไปครับไป
นับสาม
มาครับ
เลย
มาโอเคมาสามสองหนึ่งไป
ไปครับ
โอเคครับมาครับมาครับ โอ้ยข้างหน้านี่มีรถรออยู่ด้วยเฮ้ยเดี๋ยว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 เข้ามาไงเอาเอาเอาผมขออนุญาตรับประทานก่อนแล้วนะครับ
เอาเอาเอา
ซัด ซัดโค้งซัดโค้งอุ้ยระวังระวังมีรถเหลืองติดอยู่ซัดโค้งซัดโค้ง
โอ้ยคันนี้ขับยากท่านผู้ชม
โอ้ยคันนี้ขับยากคันนี้ขับยาก <laughs> หมุน
เข้ามาแล้ว เอา
หมุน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 
ลองแซงคันนี้ก่อน
อ่า โอ้เกมเกมนี้รายละเอียดอะไรอย่างงี้มัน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 ก็มันก็ได้อยู่เหมือนกันนะทุกคนนะ
ใช่ใช่ใช่อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันขับยากอ่ะผมไม่ขับแล้ว
รถมันปิวบินมาเนี่ย ใช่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 
ขอขับคันนี้ดีกว่า
ก็ผมว่าผมว่าซูเปอร์แดงอ่ะขับขับไม่ยากมากนะ
อ่า
เดี๋ยวลองดูซูเปอร์แดงซูเปอร์แดง
ผมลองขับ เคหน่อยเอาทำไมมันร่วงอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยวผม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 กลับไปจุดเกิดกันกลับไปจุดเกิดก่อนมา
แขนผมหายไปไหนเนี่ย ได้
โอเคครับตอนนี้ผมอยู่กับซูเปอร์แดงนะทุกคนอันนี้เป็นคันที่ยังไม่ได้จูนนะอ่ามา
จุดเกิดด้วย นิสสันซีเวีย
มาครับคุณ
เดี๋ยวรอแป๊บ
ได้ครับมาเดี๋ยวผมลอง drift รอนะฮะนี่
มา
drift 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 นะฮะ drift โชว์สาวนะฮะ
สาวในไหนคุณ
ไม่สาวใน Tinder ครับผม
<laughs>
<laughs> โอเคครับ
เดี๋ยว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 
ไปครับไปครับ
มันไม่นั่งให้ผม โอเค
อ่าโอเควันนี้อยู่กับรถอะไรครับวันนี้ตอนนี้
ดี เค ครับผม ซี
โอเคครับ Civic นะฮะอ่าโอเคอันนี้เป็นกี่ดอครับกี่ดอ
สามดอครับไป
โอเคครับผมไป <laughs> มาเอาตรงนี้ตรงนี้ที่มันมีป้ายเนี่ยตรงนี้มา
อ่าไป
โอเคมาสาม สองหนึ่งไปครับผมโอ้ยไอ้คันนี้มันก็มาจังเลยนะอันนี้มันคือรถอะไรนะคุณเอคันขาวอะ
เต้าหู้ครับผม
อ๋อเต้าหู้นะครับน้องเต้าหู้เป็นเป็นรถชื่อดังนะเป็นแบบว่าเป็นแบบเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของญี่ปุ่นนะเฮ้ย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 
ใช่ใช่
<laughs> ซัดโค้งแรงไปหน่อยเมื่อกี้
เออคุณตามผมทันเปล่า
โอเค ทันอยู่ครับทันอยู่ทันอยู่มาซัดโค้งครับ ซัดโค้งร้อยแปดสิบเหมือนใครครับ
เหมือนเทพเจ้าครับ
อ๋อเทพเจ้าชื่ออะไรเทพเจ้าชื่ออะไร
ฟ้า
ฟ้าอิงนะครับผมโอเคไปครับ
ครับผมใช่ใช่ใช่
เอ้ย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 
เอ้าคุณเป็นไร
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ๋อ วิ่งไปนู่นละ
โห map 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 มันเล่นยากเหมือนกันนะคุณผมว่านะ
ผมขับช้าๆรอคุณ
อ่าได้ครับได้ครับได้ครับ
อันนี้ก็ทางประมาณนี้นะเดี๋ยวเราพาไปดูทางดีกว่า
ไปครับไปครับมา ได้ครับได้ครับ
ถ้าเล่นนานๆมันจะเป็นหัว
โอเคครับโอเคตอนนี้ผมกำลังผมกำลังตามคุณไปนะ
อ่าอันนี้เราอยู่ที่เกียร์ห้านะมันเล่นแมนนวลได้
โอเคครับมาเดี๋ยวผมซัดโค้งอะเอื้อ <laughs> ชนไปหมุนหมุนหมุนโหคุณเกมมันเล่นยากจริงอะเกมเนี้ย
จริงเล่นยากจริง
โหดจัดอะ จริงครับจริงโอ้โห
โอ้โห
โอ้ยตอนนี้ตัวนี้ตัวผมบั๊กเลยเนี่ยตัวผมมัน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 ไปไหนไม่ได้เลย
โอ้ย เบรก
โอ้โหสุดยอดคุณ
โอ้โห
คุณเป็นไงบ้างตอนนี้
ผมยังรอดอยู่ผมจะกำลังจะแซงคันหน้า
อ่าโอเคครับโอเค
อุ้ยแท็กเปิดแท็กเปิด
มาครับมาครับผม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 กำลังจะตามคุณไปนะแต่คุณคุณไม่ต้องรอผมหรอกเอาจริงๆคุณก็ตามสบายเลย
โอเค ได้คุณผมกำลังไล่ล่ารถคันหน้าอยู่
โอเค
อ้าวเราแซงแล้วอ่าโอ้ยเหมือนเราจะโดนไล่นะ
สี่
อุ้ยเรากำลังจะโดนไล่
ไปหาได้ไหมนะครับเฮ้ยผมมีรถคันหนึ่งคุณที่มันขับไม่ยากมากนะคุณ อาร์สามสี่
คันไหนของคุณ
อ่ะผมว่ามันโอเคอยู่นะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเล่นคลิปหน้ากันต่อ
ใช่ใช่ใช่ผมว่า อาร์ สามสี่ อ่ะรถมันคุมง่ายนะผมผมซัดโค้งร้อยหกสิบเนี่ยมันมันไม่หลุดเลยอ่ะ
ร้อยหกสิบเดี๋ยวคุณ
ใช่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 ผมซัดโค้งร้อยหกสิบอ่ะ
จริงเหรอคุณ
แล้วแบบแอนิเมชันในรถอ่ะมันเท่จัดไอตอนท่าเปลี่ยนเกียร์คุณ
อ๋อ
อันนี้มันมีแบบเอาเอาเอาจับแขนเราไปเปลี่ยนเกียร์แล้วแบบมันโคตรเท่คุณต้องคุณต้องไปลองอ่ะ อาร์ สามสี่ อ่ะถ้าเราแบบอยู่ในมุม
ได้
พี โอ วี อ่ะโคตรเท่อ่ะ
อาร์สามสี่ตัวไหน
อาร์ สามสี่ ตัวสีน้ำเงินคุณ
อ่าอุ้ย
ใช่
ไปแล้วนี่นี่เรานั่งรถเพื่อนนะ
รถใครรถใคร
โอ้ยเพื่อนขับโหดจัดไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราพาดู
เพื่อนเพื่อนนี้รู้จักกันที่ไหนอ่ะ
โอ้ย ไม่โหดครับรู้จักกันใน Tinder ครับ
น้องๆหนูๆเขาคงงงนะครับว่า Tinder คืออะไรนะฮะ
เดี๋ยวโตขึ้นก็รู้จักเองครับ
อ๋อเดี๋ยวโตขึ้นก็รู้จักเองเนาะ
เอ้าทำไมความอย่างเงี้ย โอ้ respawn เลยแล้วกัน โอ้ โอเคครับผมคลิปก็อยากให้ขับคันนี้เป็นเป็นไงไปดูกันต่อที่คลิปหน้าครับผมใครอยากให้ ขับก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับกับคุณลีโอช่องสกูปด้วยบ๊ายบายครับ อ้าวรถหายเลย
ครับบ๊ายบายครับ